สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านครับ สู่สนามกีฬาปาใบอ่าวนางครับ วันนี้มาในระบบ สามสี่สาม ครับสามแผงหลังเซนเตอร์เป็นพุทธิพงษ์ชอุ่มครับพงศกรกลิ่นสวคนครับสิเดชมั่นหนูแล้วก็อัครเดชสิงโตทอง ส่วนแดนกลางห้าคนมี ทางด้านของคณินเกตแก้วครับ เอาครับอาจารย์พิษณุศรีใยครับ
เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
เป่า นกหวีดเริ่มต้นเกมการแข่งขันครับในฝั่งของเจ้าบ้านครับ เอส อาร์ ยู กระบี่ เอฟ ซี ครับอยู่ในเสื้อสี เหลืองครับแถบสีฟ้า บุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี ครับมาในชุดสีเขียวกางเกงสีดำครับ บุกจากขวาไปซ้ายจากหน้าจอของท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นก็เอาครับกลับมา โมเมดคัวดิโอครับเล่นกันกับนพรัตน์ฝากมาเอาเลยครับทางขวาจังหวะนี้ชิปแล้วโอ้โหบอลชนคานครับโอ้โหเกือบจะขึ้นหนึ่งแล้วครับแม่ในฝั่งของทีมเยือนครับภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี ครับต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะนี้มาดูจังหวะภาพช้าครับ ชิปแล้วบอลแรงไปนิดนึงครับแม่ เอาเลยครับจังหวะทักทายแรกครับ เป็นฝั่งของทีมเยือนครับแม่ต้อง ผ่านไปเกือบจะยี่สิบนาทีเลยครับแม่จังหวะทักทาย อัครเดชสิงโตทองครับเปิดมาฝั่งซ้ายจับจังหวะนี้โดนเหนียวแล้วผู้ตัดสินพงกลางนาคนี่จังหวะสวิตช์ครับของ อัครเดชสิงโตทองแตะปุ๊บครับแม่ได้เปรียบ หลุดออกจากตำเหลี่ยมซ้ายเปิดยัดไปไขว้ครับ แล้วก็นี่ครับ ผู้ตัดสินครับอาจารย์พิษณุศรีใยครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
จบเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่
เจ้าบ้านครับเอสอาร์ยูกระบี่เอฟซี ครับยังเสมออยู่กับกระบี่ อันดามัน เอฟ ซี อยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
คู่ระหว่างสโมสรฟุตบอล
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ครับ
เอ็นไอยูกระบี่เอฟซีนาทีครับ
สี่สิบห้านาทีรู้กันครับใครจะ
ทีมไหนจะคว้าสามแต้มไปได้ในแบบนี้
คว้าสามแต้มไปได้ครับ เอาครับอาจารย์
เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
พิษณุศักดิ์ศรีใยครับเป่านกหวีด เริ่มต้นเกมการแข่งขันครับในครึ่งหลังเป็นฝั่งของทีมเยือนครับภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี ครับเริ่มได้เคลียร์ก่อนครับ หนึ่งจังหวะครับสั้นๆมาฝั่งซ้าย มีเวลาครับ จะไปด้านหน้าสองคนขวางอยู่ไม่เข้าใจครับจังหวะนี้ อืม ณัฐพงษ์กลางหน้าก็คิดว่าทางด้านของเปรมอยู่ตรงนั้นเลยครับ เปิดจังหวะนี้ไป เข้ามือของลูคัสนะครับเปิดยาวมา วริพล หักอกมานี้เท่าไหร่ บุสินปล่อยเล่นต่อครับคณินคณินเกตแก้ว พยายามบอกให้เพื่อนขยับครับหาช่อง ปฐวี อนุชาหายไปจากเกมสักพักใหญ่แล้วครับ นพรัตน์ อนุชาโดนจิ้มบอลมาเข้าทางครับจังหวะนี้ ยังแก้ไขได้พงศกรปล่อยครับวริศพลจะแตะไม่ลอดขา เอาเลยครับคูลิบารีขวาซัดแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับแม่ โอ้โหคนดีคนเดิมครับ อืม คูลิบาลี ซัดสวยครับแม่จังหวะนี้เกต
ลูกนี้เป็นเป็นประตูของ
อันดามันเอฟซี นี่ครับวริศพลพยายามจะแตะ
ภูเก็ตอันดามันเอฟซีครับ
บอลไปติดณัฐพงศ์คูลิบาลีเข้าขวาใส่ครับโอ้โหลูกนี้สวยงามครับ
จาก ผู้เล่นหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ คูลิ บาลี
สุดสวยเลยครับแม่
ชุบมาน่า
นัดที่แล้วก็ยิง นัดวิ่งเกมรับกันเยอะเลยครับวันนี้เอาครับนิโคลัส โรชาเปิดไปลูกนี้แล้วก็โอ้โห เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับขึ้นสองไปก่อนแล้วครับโมเมดคัวดิโอ โอ้โห
ครับเป็นเวลาหลังของเกมการแข่งขัน
เนี่ยจังหวะที่โต้ นิโคลัสโรชาครับ แทงมาก็เนี่ยครับไม่มีธงจากผู้ช่วยครับ จิ้มบอลผ่านของ ลูคัสแดเนียลไปครับแหมบอลไหลไปที่เสาสองแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ สองศูนย์ ครับ ทีมเยือน ออกขึ้นนำครับ น่าจะ เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้เลยครับ นี่ครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับอาจารย์พิษณุศักดิ์ศรีใยครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นฝั่งของ
และหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
ทีมเยือนครับภูเก็ตอันดามันเอฟซีครับ
การแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับคู่ระหว่าง
บุกมาชนะ